นี่ฟาร์ม คอกคาเทล คอกคาเทล นี่ก็คอกคาเทล คอกคาเทล นี่ sun conure นี่ sun conure Sun conure Cockatiel ออกไข่แล้วทุกกรง อันนี้ ลูติโน่แก้มพาสเทล นี่ก็ไข่แล้วได้ลูกแล้ว นี่ก็พาสเทล อันนี้อยู่ในรังแล้ว ขอดูหน่อย เอาออกลูกกันด้วย ลูกออกแล้ว Cockatiel cockatiel อันนี้นี่กรงวัยรุ่นกรงรวม เราจำหน่าย นี่หงส์หยก นี่ชุดพ่อแม่พันธุ์